ทำนายฝัน ฝันเห็นลูกโป่ง ต้องระวังเป็นพิเศษกับเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ที่จะไม่ค่อยปกติ และเป็นเหตุให้ท่านกังวลใจ มีโอกาสเจ็บป่วยหรือเลือดตกยางออกได้ ช่วงนี้ระวังศัตรูคู่แข่งของคุณจะจ้องทำร้ายคุณอยู่ ความรัก คนที่คุณรักดูเหมือนจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนอื่นๆด้วย คนที่เป็นแฟนกันมานานจะมีปัญหาเรื่องการมีคนใหม่ๆ เข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักของคุณ มีดวงว่าคนรักของคุณจะมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับคนที่คุณสงสัยนั่นแหละ ดวงการงานการเงิน จะมีโอกาสเดินทางไปทำงานในต่างถิ่นหรือไปต่างประเทศ และจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี จะได้ข่าวดีเรื่องงานในอนาคต ถ้าจะย้ายงานหรือเปลี่ยนงานหรือหางานใหม่ๆ จะรู้ผลในเดือนนี้ หากคุณลงทุนทำธุรกิจกับเพื่อนให้ระวังการคดโกงที่อาจเกิดขึ้นได้ เลขเด็ดฝันเห็นลูกโป่ง 50 92 01 923 724 ให้ paper doll channel ทำนายฝันให้คุณนะคะ ขอบคุณค่ะ